นะคะ
รอแล้วแล้วใช่ไหมคะว่าอยากรู้ว่าเป็นเบอร์อะไรบ้างวันนี้เลือกมาให้พิเศษถึงสิบสองเบอร์กันเลยซึ่งเป็นเบอร์ VIP นะคะเรามาดูเบอร์แรกลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าเนี่ยชื่นชอบหรือว่ามีลูกค้าสนใจก็สามารถเอาเบอร์ของเราเนี่ยไปนำเสนอต่อได้
ค่ะ สิบสองเบอร์ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเบอร์แรกกันเลยค่ะ
อ่ะ เรามาดูเบอร์แรกกันนะคะ
อ่ามาแล้ว
นี่แล้วลูกค้าเป็นเก้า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 โอ้โห
อ่าเป็นไฟเก้านะ
ศูนย์หกห้าค่ะหนึ่งเจ็ดเก้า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 นะคะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น
หนึ่งแสนบาท
นะคะ
อ่า
เริ่มต้นถูกมากๆเลยที่ หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักแอดมินได้เลยนะคะกดปุ่มข้อความเห็นไหมมันเปลี่ยนแล้วนะ
ค่ะ ใช
เปลี่ยนแล้วนะตอนนี้ข้อความเนี่ยหายไปแล้วนะตรงนี้เนี่ยเออ
่ <laughs> ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยข้อความไปอยู่ตรงตรงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นลูก่ค้าเนี่ยถือว่าสแกน
ใช
คิว อาร์ code ตรงนี้ก็ได้นะคะ
อ่าเข้าไปติดต่อมีแอดมินรอตอบคำถามอยู่นะคะ
มีแอดมินรอตอบอยู่เลยนะว่าอุ้ยสนใจเบอร์นี้หรือว่าหาเบอร์นี้อยู่แบบเอ้ยไม่ชอบเลขเก้าชอบเลขแปดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า เราก็มี
มีไหม มีอ่ะ
ต้องรอ
เราไปดูเบอร์ต่อไปดีกว่าพี่นัน
ค่ะ สำหรับเบอร์ต่อไปก็ยังเป็นเก้าอยู่
เก้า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 อยู่นะคะนี่เลยเป็นศูนย์หกห้าหนึ่งสามเก้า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 โอ้
ค่ะ ค่ะ
จำง่ายมากๆเลยนะลูกค้าเรียกได้ว่าเอาไปเป็นเบอร์เบอร์นามบัตรเบอร์ติดบิลบอร์ดได้นะแบบให้คนโทรมาซื้อโฆษณาอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ได้ ค่ะ อ่า แล้วนอกจากนี้นะคะ ความหมายของเลขเก้าอะนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความก้าวหน้า แล้วก็มุ่งไปข้างหน้าต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุดค่ะถือว่าเป็นเลขแห่งความเจริญก้าวหน้าแท้ๆเลยนะคะ
อืม อืม วายแบบเก้าไงเก้าไปข้างหน้าเก้าเก้า
ใช่แล้วนี่มีเก้าทั้งห้าตัวนะ
เก้าห้าตัวนะแล้วก็เป็นศูนย์หกห้าด้วยนะ
อ่า ใช่ค่ะ สวยงามมากนะคะ
เบอร์ต่อไปยังเป็นเก้าอยู่เหมือนกันนะลูกค้ายังมีเก้าอยู่นะใครสนใจเบอร์นี้แคปหน้าจอส่งแอดมินเลยนะคะสั่งซื้อวันนี้มีส่วนลดพิเศษแจ้งแอดมินได้เลยว่าขอส่วนลดพิเศษนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่ะเบอร์นี้เป็นศูนย์เก้าเจ็ดค่ะเจ็ดสามเก้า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 โอ้โหมันจำง่ายนะเป็นแบบพ่รีเมียมมากเวลาให้เบอร์แบบแท็กซี่
เก้าเก้าเก้า สวย ใช <laughs> เอางั้นเหรอ
เอาไม่ได้เบอร์นี้ต้องเป็นธุรกิจอย่างนี้นะลูกค้านะแบบอุ้ยเบอร์คุณจำง่ายมากเลยอย่างเงี้ย
ติดต่อธุรกิจอ่า ใช่ เบอร์สวยเบอร์ด
ใครก็อยากโทรหาเราใครก็อยากคุยธุรกิจกับเรานะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบเลขเก้าเนี่ยซื้อเลยนะเดือนนี้มีส่วนลดพิเศษแล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะ
ี ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าของแถม
เออมีของแถมให้ด้วยเป็นตุ๊กตาหมีเพนกวินน่ารักน่ารักเดิน
เป็นทั้งหมีและเพนกวิน
เป็นทั้งหมีเพนกวินนะคะ
คะ
อ่ะห่รือว่าพี่นานใครไม่ชอบเลขเก้าบอกว่าชอบเลขแปดเพราะว่าเป็นแบบ
ค่ะ อ่าเลขแปด
เลขคนจีนอ่าเลขดีเลขเฮง
ใช่ infinity อ่าค่ะ
นะคะมี
มีเหมือนกันค่ะ
มีเลยนะคะมีมาเลยนะ
อ่า ขึ้นโชว์เลยค่ะ
นี่เลยลูกค้าเป็นศูนย์หกห้าหนึ่งเจ็ดแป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 ดโอ้โห
มาแล้ว ว้าวมาก
สวยมากเลยลูกค้าเบอร์นี้
อืม ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาทเท่านั้น
หนึ่งแสนบาท ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะคะ
นะคะ คุ้มค่ามากทุกวันนี้ลงทุนคริปโตลงทุนหุ้น
ใช่
มีลงทุนเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะลูกค้ามันมีจริงๆเนาะบางคนเอาไป้เก็งกำไรเป็นอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นเบอร์สวยๆอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะ
อ่า <chuckles> ลงทุนใช่ เอาไปขายต่อก็ได ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
ก็ใครชอบเบอร์นี้เนี่ยทักแอดมินได้เลยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าขอส่วนลดพิเศษนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเรายังมีแปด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 มาฝากอีกสองเบอร์ลูกค้าเบอร์นี้เบอร์ต่อไปนะคะเป็นศูนย์หกห้าหนึ่งสี่แปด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 
ค่ะ
โอ้ก็สวยเหมือนกัน
ก็สวยเหมือนกัน อ่าใช่ค่ะ
นะคะราคาเริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาทเหมือนกันนะคะเป็นเบอร์เบอร์หายากแล้วลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปดูตามเว็บก็ได้นะไปไปไปเช็คในเว็บก่อนได้เลยว่าแบ่บรักเบอร์พวกนี้เนี่ย
ใช่ ใช เมื่อวานพี่ลองเช็คสองแสนอัพทั้งนั้นนะถ้าเบอร์ไฟว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม สอง เออฉันเช็คเบอร์เก้าเก้าเก้าเมื่อกี้นี่คือสามล้าน
สามล้านแล้วทำไมฉันจะแค่สองแสนนี่สามล้านไปเลย
สามล้านแล้ว สามล้านเก้าเก้าลูกค้าคือมันเป็นด้วยความเชื่อเนาะแบบบางคนก็เชื่อเบอร์นี้เบอร์เฮงไป่ซื้อไปให้ผู้พันผู้กองเนี้ย
อ่า ใช อ่า
ราคาแค่นี้แบบธุรกิจกับร้อย่ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ติด ใช แลกกันได้แบบสบายมากค่ะ
สบายมากนะเผื่อแบบฝรั่งฝรั่งโทรหาลูกค้าแบบอุ้ยซื้อแฟรนไชส์ยี่สิบสาขาเงี้ย
อ่า ลองลองดู
ยั่วเลย
<chuckles> ยั่วยั่ว
<coughs> ลองเบอร์นี้ก่อนเนี่ยทักหาแอดมินนะคะ
ค่ะ อ่า อีกเบอร์หนึ่งยังมีไหมคะ
อ่ะ อีกเบอร์หนึ่งเป็นแปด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 เหมือนกันลูกค้าแคปหน้าจอแล้วส่งแอดมินดูนะ
ค่ะ
นะคะเบอร์นี้ศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดห้าแปด แปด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 นะคะ
ค่ะ
<coughs> สวยเหมือนกันเลย
อ่า ใช่ อย่างที่บอกว่าเบอร์เลขแปดเนี่ย
<coughs>
เป็นถือว่าเป็น double lucky ของคนจีนนะคะ
อืม
แล้วก็มีการพ้องเสียงกับคำว่ารวยในภาษาจีนอ่าเขาก็เลยบอกว่ามันจึงหมายถึงกับการรวยแบบไม่มีที่สิ้นสุด
รวยเอ อ ไม่มีสิ้นสุดเห็นไหมลูกค้า
ใช่ อ่า
รวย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 
รวย <chuckles> รวยอย่างเดียวเลยนะคะ
รวยห้าตัวเลยนะเนี่ย
ค่ะ
รวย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 เห็นไหมคะ
<chuckles> อ่า
ใช้แล้วรวยของจริงนะคะอ่ะต่อไปลูกค้าบอกว่ามีมีเลขหกมาฝากนะคะเป็นเป็นหกห้าตัวเลยนะคะอ่าเดี๋ยวให้น้องขึ้นมาดูนะเบอร์แรกเป็นศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ เลขหกก็มี
เจ็ดสามหก หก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 นะคะบางคนก็ชอบเลขหกนะช่วงนี้มีลูก่ค้า
หกหกหก อ่า ใช
inbox เข้ามาถามว่ามีหกเยอะไหม
อ่าขอหกเยอะๆใช่
เออมีหกเยอะๆไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาฝากนะคะสำหรับใครที่บอกว่าชอบเลขไหนหรือว่าเลขอะไรอย่างเงี้ยทัก
ค่ะ
inbox แอดมินเลยนะว่าอุ๊ยมีเจ็ดไหมมีห้าไหม
อ่า เจ็ด มีไหม
มี
มีหมดทุกเลขเลยค่ะ
มีหมดเลยนะศูนย์ถึงเก้าเรามีทุกเลขลูกค้าลูกค้าจะหาเบอร์ไปเสนอใครเนี่ยอย่าลืมคิดถึงน้องกวีนเบอร์แห่งนะคะเพราะมีทุกเบอร์เลยนะ
น้องกวินนะคะ ค่ะ
งบมีเท่าไหร่แจ้งมาเลยเนาะเราจะจัด
คุยกันได้นะต่อรองกันได้
คุยกันได้นะคะต่อรองได้พิราคาพิเศษเลยนะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์ต่อไปหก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 ยังมีอีกนะลูกค้า
ค่ะ
เบอร์นี้เจ็ดสามเจ็ดแปดหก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 นะคะ
อ่าค่ะ
ก็สวยเหมือนกันเป็นแบบเลขตอนแรกครั้งแรกก็จะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ยก็เจ็ดแปด่ยังอยู่อยู่ในเบอร์ที่สวยอยู่นะคะ
ใช ค่ะ
แล้วก็ลำดับดีด้วยนะเจ็ดแปดหก
ใช่
เนาะเป็นแบบนับถอยหลังมาเลยนะ
อ่าค่ะ
ก็ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทเช่นกันนะคะอ่าเบอร์ต่อไปของเรานะคะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดค่ะเจ็ดเก้าหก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 นะห้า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 ก็มีนะเบอร์นี้เหมือนกันเลยเจ็ดเก้าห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 ้า
ค่ะ ค่ะ อ่า เปลี่ยนแค่ข้างหลังเฉยๆใช่ไหม
นะราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถ้าซื้อในไลฟ์สดนี้ลดไปเลย
ค่ะ มีส่วนลด
สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
ซื้อเลยไหมล่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ
เยอะนะลูกค้าบอกไว้เลยว่าน้องวินลดแค่สองเปอร์เซ็นต์
เออ ปกติเราไม่ลดด้วยซ้ำเพราะเราขายถูกอยู่แล้ว
ไม่ลดเพราะว่าขายถูกนี่ถ้าลูกค้าซื้อตอนนี้นี่ให้ส่วนลดพิเศษเลยนะ
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะ
เออ ช้อปปิ้งเลยนะบอกแอดมินเนี่ยเอาเบอร์นี้แต่ว่าลงท้ายด้วยห้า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 มีนะคะแปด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 ก็มีลูกค้าอยากหาเบอร์อะไรเรามีหมดเลยนะ
มี อ่า มี <laughs> ถามมาได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจแม่ค้าแบบอยากตอบอ่า
ไม่ต้องเกรงใจ แม่ค้าอยากขายนะคะเบอร์มีหมดเลยนะลูกค้าเบอร์ตองเบอร์ four เบอร์
เบอร์ four เบอร์ five
five เบอร์ six seven อ่ายังไม่มียังไม่มีอาจจะมีก็ได้นะลูกค้าเดี๋ยวหาให้
<laughs> อ่ะตอนนี้มี six ก่อนนะ
ตอนนี้มีมี six ก่อนมี
<laughs> มี five
five มี six ก่อนนะคะอ่ะ
อ่ามี five ก่อน
ครบถ้วนเลยลูกค้าตอนนี้เบอร์สวย VIP ของเรานะ
อ่าโอเค
ครบแล้วนะคะวันนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวให้แอดมินส่งไว้
ครบแล้วค่ะ